ผ้าไทยถือเป็นมรดกวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตและภูมิปัญญา และแสดงถึงอัตลักษณ์ความเป็นไทย แต่การเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยประกอบกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทำให้ความสำคัญของการใช้ผ้าไทยลดลง รัฐบาลโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างกระทรวงวัฒนธรรม ได้ออกมารณรงค์ให้คนไทยหันมาสวมใส่ผ้าไทยมากขึ้น ไม่เฉพาะแค่ผ้าไหมอย่างเดียวเท่านั้น แต่ครอบคลุมไปถึงผ้าฝ้าย ผ้าป่าน ผ้าทอ รวมถึงผ้าชนเผ่าพื้นเมืองตามภาคต่างๆด้วย โดยเน้นมาตรการส่งเสริมการใช้ ไม่ใช่รณรงค์แบบบังคับ แต่เป็นการขอความร่วมมือให้เป็นไปโดยสมัครใจ ขณะที่คณะรัฐมนตรีซึ่งนำโดยนายกรัฐมนตรีได้พร้อมใจกันใส่ชุดไทยในการประชุมทุกวันอังคาร เพื่อเป็นแบบอย่างแก่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ พร้อมๆกับรณรงค์ให้ประชาชนสวมใส่ผ้าไทยในเทศกาลสำคัญเป็นระยะ การส่งเสริมให้มีการใช้ผ้าไทยเพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักถึงคุณค่า และมีความภาคภูมิใจในผ้าไทย เพราะปัจจุบันความต้องการใช้ผ้าไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นที่นิยมในต่างประเทศด้วยทำให้แต่ละปีการผลิตจำหน่ายผ้าไทยสร้างเม็ดเงินจำนวนมากให้กับประเทศ สูงถึง 1,000 ถึง 2,000 ล้านบาท และจะมากขึ้นไปอีก หากคนไทยหันมาสวมใส่ผ้าไทยในชีวิตประจำวันมากขึ้นด้วยความภาคภูมิใจ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับดิฉันกรองแก้วชัยกฤษในเดินหน้าประเทศไทยนะคะ เรายังอยู่ในช่วงของการรณรงค์เล่นน้ำสงกรานต์ตามแบบประเพณีไทย โดยเฉพาะตอนนี้นะคะมีความพยายามที่จะหันมารณรงค์ให้ประชาชนนั้น หันมาแต่งกายด้วยผ้าไทยมากขึ้น แต่ว่ายุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปก็ต้องยอมรับนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าจะใส่ผ้าไทยแบบไหน ผ้าไทยจะดูแลรักษายากไหม ผ้าไทยจะร้อนไหม ราคาแพงไหม คำถามทั้งหมดนี้นะคะ วันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมมาหาคำตอบกัน กับอาจารย์สุจริตบัวพิมพ์ นักวัฒนธรรมอาวุโส อดีตผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการถ่ายทอดวัฒนธรรม สำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ หรือว่ากรมส่งเสริมวัฒนธรรมในปัจจุบันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะจริงๆแล้วบ้านเราเนี่ยเป็นเมืองร้อน ถ้าในอดีตร้อนมาก
ร้อนมาก
ยิ่งช่วงนี้ร้อนมาก คนไทยเขามีการแต่งกายกันแบบไหนอะคะอาจารย์ถ้าเป็นในสมัยก่อนนะคะ
คือในสมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีห้อง air condition ไม่มีห้องปรับอากาศนะฮะแล้วก็อยู่กันตามสุมทุมพุ่มไม้อยู่ในธรรมชาติเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทั้งการแต่งกายก็จะเป็นสามลักษณะ
ค่ะ
ลักษณะหนึ่งก็คือฤดูฝน ลักษณะที่สองคือฤดูร้อนลักษณะที่สามคือฤดูหนาว
คือมีเสื้อผ้าในแต่ละฤดูหมดเลย
มีเสื้อผ้าในแต่ละฤดูเลยฮะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างอีสานเงี้ยหน้าหนาว
ค่ะ ค่ะ
ที่ยังหนาวไม่มากเขาก็ใช้ผ้าแพรวา จากผ้าแพรวาไหมฮะแถวกาฬสินธุ์น่ะจะยาวประมาณวาหนึ่งใช้ห่มกันลม
ผ้าไหมแพรวาอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ขณะเดียวกันก็ยังมีเสื้อข้างในใส่
ค่ะ
เสื้อก็จะเป็นเสื้อผ้าฝ้ายหรือเป็นเสื้อผ้าฝ้ายแบบเนื้อหนา นะครับทอจากฝ้าย
แม้กระทั่งที่เวลาหนาวมากๆที่สมัยนี้ต้อง
หน้าหนาวมากๆนะฮะก็จะใช้เนี่ยฮะแพรวาห่มหรือไม่ก็ตอนนั้นถ้าหนาวมากๆก็ใช้ผ้าห่มเลย นะฮะผ้าห่มซึ่งก็ทอ
ค่ะ
ถักทอด้วยฝ้าย นะครับสวยงามทีเดียว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นภาคเป็นหน้าร้อน
หน้าร้อน
หน้าร้อนเนี่ยอากาศร้อนมากๆเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายไทยก็จะไม่ใส่เสื้อ นุ่งสโลงตัวเดียวหรือนุ่งผ้าขาวม้าหรือนุ่งเกงขาก๊วยนะครับแล้วมีผ้าขาวม้าผืนนึงไว้คาดเอวหรือเอาผ้าขาวม้าผืนนึงไว้พาดบ่า นะครับ
ที่เราเคยเห็น
เวลาไปวัดไปเจอตู้เจ้าไปเจอพระก็เอามาสบายเฉียง กราบได้เลย ซึ่งไม่ใส่เสื้อแต่ว่าเอาผ้าขาวม้าเป็นสบายกราบ
ค่ะ
เพราะการกราบพระเนี่ยจะไม่ให้มือถึงพื้น
ค่ะ
ก็คือไม่ถึงพื้นดินหรือพื้นจะต้องมีผ้าปูรองนะครับอันนี้คือการแต่งกายในหน้าร้อน
อือฮึ อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดไปเป็นงานพิธีการสักหน่อยจะมีไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นไม่ใช่ไม่ใส่เสื้อละก็คือจะต้องใส่เสื้อผ้าป่านแขนสั้นที่ผ่าหน้าอก3 เมตรกระดุม3 เมตรผ้าป่านสีขาวหรือผ้าฝ้ายบางนะครับใส่ไปงาน
อือฮึ
หรือใส่ไปช่วงฤดูร้อน
ค่ะ
นะครับเท่านั้นเอง
ค่ะหน้าฝนมีด้วยไหมคะอาจารย์
แล้ว หน้าฝนก็จะมีผ้าขาวม้าเนี่ยต้องเอาไว้ผ้าขาวม้าเป็นผ้าอเนกประสงค์ไว้โพกหัวเอาไว้คลุมเวลาฝนตกต่างๆเหล่านี้ฮะ
ค่ะ
แล้วก็บางทีก็ถ้าฝน หนาวๆก็อาจจะห่มกันหนาวได้ด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วก็หน้าฝนนี่ก็คงไม่ออกไปตากฝนนะฮะ <laughs> เพราะตากฝนก็ต้องมาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเพราะฉะนั้นฤดูฝนก็ปกติไม่ได้มีอะไรพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ฤดูหนาวกับฤดูร้อนเนี่ยที่เสื้อผ้าเราจะต้องใส่เป็นผ้าฝ้ายบางๆหรือผ้าป่าน
ค่ะ
นะครับ
คุยกับอาจารย์เมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกว่าถ้าเป็นสตรีไทยในสมัยโบราณเนี่ย
ครับ
เวลาจะไปงานเนี่ยเขาจะต้องมีใส่ผ้าถุงไว้สองผืนอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์
อันนั้นสำหรับหญิงที่เป็นชาวบ้านทางภาคอีสาน
เพราะอะไรนะคะอาจารย์
เขาจะนุ่งผ้าสองชั้น
ค่ะ
นะฮะผ้าสองชั้นก็คือชั้นในเนี่ยจะเป็นผ้าไหมสวยเป็นผืนใหม่ ชั้นที่สองข้างนอกเนี่ยจะเป็นผ้าไหมเก่า ที่เก่าแล้ว
คือใส่ทับไว้ก่อนอีกทีนึงก่อนที่จะไปเข้างาน
ใส่ทับไว้เลยฮะ เพื่อเดินทางนั่งเกวียนมาหรือเดินหรือขี่ม้าอะไรมาก็ตามนะขี่วัวขี่ควายเพื่อจะไปวัดเนี่ยหรือไปงานบุญพอไปถึงวัดแล้วก่อนจะขึ้นศาลาวัดก็จะถอดเอาผ้าผืนนอกออกแล้วก็พับม้วนแล้วก็ใส่ตะกร้าไว้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินด้วยผ้าไหมผืนใหม่ขึ้นไปเพื่อไปโชว์ว่ามีฐานะนะมีอันจะกินนะมีผ้าไหมลายสวยๆนะครับส่วนเสื้อก็จะเป็นผ้าส่วนมากเสื้อมาก่อนเป็นผ้าฝ้าย
เข้าไปในงานวัด
คนโบราณจะไม่ตัดผ้าไหมเป็นเสื้อกันนะ เพราะมันจะร้อน
อ
นี่กับผ้าไหมเนี่ยถ้าจะเป็นเสื้อจริงก็ต้องเป็นผ้าไหมเส้นเล็ก
ืม
อย่างไหมสุรินทร์
ค่ะ
มันจะบางเวลาใส่จะระบายอากาศแต่ปัจจุบันนี่เรา เราเปลี่ยนหมดละ
มีวิวัฒนาการในการตัดเย็บ
เราบอกว่าผ้าไหมเนี่ยถ้ามันไม่มีการอัดกาวผ้ามันจะไม่ทิ้งตัวพออัดกาวเสร็จยังมีการ
ค่ะ มีใส่ซับด้วย
ซับในเข้าไปอีกแล้วอากาศอย่างเงี้ยฮะเหงื่อแตกแน่ๆเลยแต่ถ้าอยู่ในห้องปรับอากาศก็ได้อยู่
ค่ะ
นะก็ยังพออบอุ่นได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ฮะเวลาถ้าเราจะดูเรื่องการแต่งกายในสมัยโบราณเนี่ยเราต้องดูฤดูกาล
อ
นะครับถ้าหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวเนี่ยเขาจะใส่ไม่เหมือนกัน
ืม ค่ะ
ปัจจุบันเนี้ยเราจะเห็นคนทางภาคเหนือใส่ผ้าหม้อห้อม
ค่ะ
จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของวันสงกรานต์ คนกรุงเทพพอสงกรานต์ปั๊บก็เอาหม้อห้อมมาใส่กัน
หลายคนบอกว่าบางทีแบบบางคนดูถูกด้วยนะคะเวลาใส่หม้อห้อมอู้ราคาแต่จริงๆแล้วหนูเคยไปที่จังหวัดแพร่ค่ะอาจารย์เขา
ครับที่บ้านทุ่งโฮ้ง
ใช่ค่ะเขาบอกว่าผ้าหม้อห้อมของเขาเนี่ยส่งขายญี่ปุ่นแล้วผลิตไม่พอกับความต้องการเลยนะคะ
ครับครับ ถูกต้องครับ ถูกต้อง เพราะเจ้าผ้าหม้อห้อมเนี่ยเวลามันทอด้วยฝ้าย
ค่ะ
มันจะระบายอากาศไม่ต้องไปทำซับในอะไรฮะแล้วเสร็จแล้วเวลาย้อมเนี่ยเขาจะซ้อมย้อมด้วยต้นคราม นะครับมันจะเป็นเขาเรียกสี earth tone
ค่ะ
คือสีทาง
สีธรรมชาติ
ใช้สีธรรมชาติอย่างเอาใบหูกวางมา ย้อมมันจะเป็นสีเขียว
ค่ะ
นะฮะถ้าใบถ้า ผ้า ทุ่งโฮงนี่ก็จะใช้เม็ดคราม นะครับต้นครามมาย้อมเป็นสีน้ำเงินนะครับหรือสีออกฟ้าแล้วก็ใส่กันยิ่งผ้าทุ่งโฮงหรือผ้าหม้อห้อมเนี่ยเวลาใส่พอเหงื่อมันกัดแล้วมันจะสวยดีฮะมันจะมีสีอ่อนสีแก่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อาจารย์คะเมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงมีผ้าไหมมีผ้าฝ้าย
ผ้าฝ้ายฮะ
มีผ้าป่าน
ผ้าป่านฮะ
ผ้าป่านคะจริงๆแล้วถ้านิยามผ้าไทยยังมีผ้าอะไรอีกคะอาจารย์
ครับ ก็ยังมีผ้าลายดอกซึ่งมาในยุคประมาณ กลางๆอยุธยา
ค่ะโอ้มาตั้งแต่สมัยก่อน
เพราะตอนช่วงนั้นมันเริ่มมีผ้าจากต่างประเทศเข้ามาแล้ว
อืม
พอเราเริ่มมีการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศจะมีผ้าลายมาเมื่อก่อนเนี่ยผ้าลายเราจะใช้เฉพาะคนแก่ที่นุ่งโจงกระเบนผ้าลาย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเสื้อจะไม่มีลาย แต่ยุคที่เรามีการติดต่อการค้ากับต่างชาติเนี่ยเขาจะมีผ้าลายเข้ามาขายจากอินเดีย นะครับจากจีนจากอะไรเข้ามาเนี่ยเราก็มาตัดกันพอตัดปั๊บจะตัดแบบไหนดีก็ตัดในแบบยุคต้นๆของอยุธยาเราก็คือตัดแบบผ้าป่านคือแขนสั้นผ่าหน้าอกหรือผ่าตลอดก็แล้วแต่
อืม
ตอนนี้ยังไม่มีปกนะฮะเป็นคอกลมนะครับก็นั่นนะฮะเป็นวัฒนาการมา
ค่ะ โอ้โหคือทุกอย่างเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยเก่า
มีมานานแล้วครับครับ
มีมาหมดแล้วใช่ไหมอาจารย์คะทีนี้เนี่ยคำถามที่แต่ละคนสงสัยแล้วก็อยากจะรู้ว่าบางคนเนี่ยอยากจะใส่ผ้าไทยอยากจะหาผ้าไหมมาใส่อยากจะหาผ้าถุงมาใส่โอ้แต่มันจะดูแลยังไงอะคะอาจารย์ราคามันจะแพงหรือเปล่าเริ่มตั้งแต่การไปหาซื้อผ้าไทยอย่างนี้มาใส่เลยอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆตอนนี้นะผ้าไทยเนี่ยก็ไม่แพงแล้วนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราเป็นการผลิตเนี่ย
ค่ะ
ไม่เหมือนกับโบราณโบราณเนี่ยเขาจะผลิตผ้าผืนหนึ่งเพื่อใช้
ในครัวเรือน
ของตัวเองและในครัวเรือนเท่านั้นเองหรือลูกสาวจะออกเรือน
ค่ะ
ก็จะทอผ้าเอามาให้ลูกสาวไปใช้แต่ปัจจุบันนี้เรามีหน่วยงานต่างๆไปส่งเสริมการทอผ้ากันเยอะไปแยะไปหมด
ทำในภาคอุตสาหกรรมไปก็มี
มี สมาคมมีชมรมต่างๆเพราะฉะนั้นผ้าออกมาจะเยอะ
ค่ะ
ผลิตออกมาเป็นเหมือนกับเป็นโรงงานแล้ว แล้วตอนหลังนี่ก็ไอโรงงานทอผ้าก็สามารถผลิตได้แล้ว ลายไทย นะฮะหรือฝ้ายต่างๆก็ทำได้หมดแล้วมันราคาก็จะถูกลง
ค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าเราไปใช้เป็นผ้าไหมแท้ๆเนี่ยก็จะแพง นั้นผ้าไหมเนี่ยถ้าเราจะใช้จริงๆแล้วเนี่ยการดูแลรักษาไม่ใช่ยุ่งยากอะไรเลย
จริงเหรอคะอาจารย์คือไม่จำเป็นต้องไปส่งร้านซักแห้งตัวละเป็นหลายบาทเงี้ยเหรอคะ
จริงเป็นเรื่องง่ายเหลือเกินไม่ต้องฮะ บางคนจะต้องไปซักแห้งตัวละ1,000 บาท
ใช่ค่ะ
ผมเนี่ยเสื้อผ้าเนี่ย ผมทำเองทั้งหมดทั้งรีดทั้งซักนะฮะภรรยาผมไม่เคยมาแตะต้องผมเลยทั้งผ้าไหมผ้าฝ้าย
อุ้ย ค่ะ
ผ้าแพรวาผมก็มีตั้งหลายตัวนะฮะก็ตัดจากผ้าไหมทั้งสิ้นแต่วิธีการใช้ก็คือหนึ่งเราจะใช้ตัวเนี่ยเราควรจะใช้สัก3
ค่ะ
ครั้ง3 ครั้งคือ3 ครั้งค่อยๆมาซักฮะคือพอใช้เสร็จไปเนี่ยอย่างผมสัมภาษณ์เสร็จวันนี้ผมก็ไปใส่ไม้แขวนไว้
แล้วค่อยไปซักอ๋อ อือฮึ
มันก็จะ
เหมือนระบาย
ระบายเหงื่อระบายต่างๆไป
ค่ะ
แล้วถ้าเราทัก3 ครั้งปกมันจะเริ่มมีรอยเหงื่อแล้วเราก็จะซักเวลาซักเราจะดูว่าซักตรงไหนบ้างเช่นเกิดมีรอยเปื้อนกาแฟเราซักตรงนั้นแล้วก็หมายความทั้งตัวนะแต่จะเน้นตรงไหนที่ปกเสื้อแล้วก็เน้นที่ปกเสื้อที่แขนแล้วก็ดูที่ปลายแขนแล้วเวลาซักนะฮะพอสะอาดดีแล้วเนี่ยใช้น้ำยาอะไรก็ได้ไม่รังเกียจ
อะไรก็ได้เลยไม่จำเป็นต้องน้ำยาสำหรับผ้าไหมไหมคะ
นะครับ แต่อย่าไปเอาไอ้น้ำยาประเภทฟอกสีนะฮะ
อ่าค่ะ
หรือไอ้คลอรีนต่างอย่าไปใช้เพียงแต่พอซักสะอาดแล้วเนี่ยฮะจับแช่น้ำสะอาดแล้วก็ยกขึ้นมาจับบ่าเนี่ยยกขึ้นมาเลย
ไม่ต้องบิดขยำ
ไม่ต้องอย่าไปบิดถ้าบิดแล้วไหมเนี่ยไหมจะบิดตัวพอยกขึ้นมาแล้วก็เอาไม้แขวนใหญ่
จะเสีย ค่ะ
คือไม้แขวนอย่างใส่เสื้อนอกนะแขวนแล้วก็จับเสื้อให้เรียบร้อยติดกระดุมแล้วก็เอามือรูด ทั้งหน้าและหลังเพื่อให้เนื้อไหมเส้นไหมเนี่ยมันตรง
ค่ะ
แล้วอย่าไปตากแดด ตากอยู่ในร่มที่มีไอแดดเข้ามาพอถ้าตากแดดเมื่อไหร่สีจะซีดถ้าหน้าฝนก็อย่าไปตากอย่างนั้น
ค่ะ
ก็ต้องตากในหน้าร้อนกับหน้าหนาวเนี่ยผ้าจะแห้งเร็ว
ค่ะ
หรือถ้าเรามีเครื่องปรับอากาศใช่ไหมเราก็เอานี่ไปแขวนไว้ใกล้ๆกับไอ้ตัวคอมร้อนข้างนอกอ่ะ มันจะเป่า
คอมเพรสเซอร์แอร์
อุ่นนะเสื้อก็จะแห้งได้เร็ว
ค่ะ
แล้วพอแห้งปั๊บเนี่ยเราก็ จะถ้าจะมารีดนะแห้งแล้วปั๊บเอาไอ้กระป๋อง
ฉีดน้ำ
ฉีดน่ะ น้ำอย่าไปผสมน้ำยารีดผ้าเรียบน้ำยาแข็งเลยอย่าเป็นใส่ฮะใช้น้ำเปล่าๆน้ำธรรมดาเนี่ย
ไม่ต้องใช้น้ำ
ไม่ต้องผสมน้ำยาฮะเพราะผ้าไหมเนี่ยจะไม่ชอบตรงน้ำยาเพราะฉีดแล้วจะกระด้าง
เหรอ ค่ะ อืม
ความนิ่มนวลของผ้าไหมจะไม่เหลือ มันจะกระด้างจะแข็งเป็นหุ่นเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้น้ำเปล่าฉีดพอฉีดแล้วเนี่ยต้องจับพับพับพับไว้ซ้อนไว้สักพักหนึ่งเพื่อให้น้ำมันซึมไปให้ทั่ว ของผืนผ้าแล้วเวลารีดผ้าไหมต้องการความร้อนสูงสุด แต่อย่าไปรีดซับในนะฮะซับในนี่โดนความร้อนไหม้เลย
ไม่ <laughs> ค่ะ
นะครับก็ต้องใช้ความร้อนสูงสุดเพราะไหมเนี่ยมันเกิดจากความร้อนเวลาเราทอไหม
ค่ะ
เวลาเราปั่นเส้นไหมออกมาจาก ลังมันนะเราต้องใส่น้ำร้อนถูกไหม
อือฮึ อืมใช่ค่ะ
ถึงจะปั่นเอาใยไหมออกมาได้เพราะฉะนั้นมันจะชอบเตารีดร้อน
ค่ะ
เพียงแต่พรมน้ำให้ทั่วกันแล้วกันถ้าไม่ทั่วปั๊บไอ้ตรงไม่มีรอยน้ำเนี่ยจะด่าง
ค่ะ
เท่านั้นเองฮะ
ฟังอาจารย์ดูแล้วไม่จำเป็นต้องไปเสียสตังค์เป็นพันในการส่งผ้าซัก
ได้เลย ผมเนี่ยรีดเองมาน่าจะสัก20 ปีแล้วมั้ง
จริงๆเราฟังอย่างนี้ก็ทำเองได้ง่ายๆเลยแล้วผ้าอย่างอื่นล่ะคะอาจารย์ผ้าฝ้าย
ทำเองได้ง่ายๆครับ ผ้าฝ้ายยิ่งง่ายใหญ่เลย
ค่ะ
เพราะผ้าฝ้ายเนี่ยพอแต่ทำลักษณะเดียวกัน
คนสมัยนี้จะต้องใส่เครื่องซักอะค่ะอาจารย์
ผ้าฝ้ายถ้าใส่เครื่องหรือผ้าไหมจะใส่เครื่องซักนะ
ต้องซักมือ
ถ้าใส่ต้องใช้ถุง
อ๋อค่ะ
ใช้ถุง
ถุงที่เขามีให้สำหรับถุงใส่เครื่อง
ถุงก็ใส่นะเพราะไม่งั้นแล้วมันแกว่งไปแกว่งมาเนี่ยเส้นใยมันจะรวน
อืม
นะฮะจะไม่เข้ารูป
ค่ะ
ถ้าซักมือได้เนี่ยวิเศษที่สุด
ค่ะ
นั่นเองฮะไม่มีอะไรยุ่งยากเลย
ต่อไปตอนคือปัจจุบันนี้ราคาเวลาจะซื้อมาใส่ก็ไม่แพง
ครับ
วิธีการดูแลถ้าได้ฟังอาจารย์แล้วเนี่ยยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่
ง่ายครับง่าย
ใครที่เคยกังวลบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวส่งร้านซักจะเสียสตางค์เยอะตอนนี้ก็ไม่ต้องแล้วปัญหาคือเราจะทำยังไงให้กระแสการรณรงค์ใส่ผ้าไทยอย่างเงี้ยมีอยู่ต่อไปแล้วก็ยั่งยืนไม่ใช่มาแป๊บเดียวเราก็ไปอะค่ะอาจารย์
ครับ แล้วตรงตอนรณรงค์เนี่ยคงรณรงค์ไม่ใช่ว่าใส่กันผ้าไหมกันทั้งหมดนะฮะแต่เป็นผ้าฝ้ายก็ได้
อย่างเดียวค่ะ อะไรก็ได้ที่เป็นผ้าไทยค่ะ
ผ้าฝ้ายสวยๆเยอะแยะมาก ราคาก็ไม่แพงแล้วก็อยากจะรณรงค์ให้ชายไทยมาหันใช้ผ้าขม้าด้วย เพราะผ้าขม้าก็ใช้ฝ้ายทอ
ค่ะ
ผ้าขม้าเป็นผ้าอเนกประสงค์ฮะจะนุ่งผ้าขม้าจะเช็ดตัวเช็ดอะไรได้หมดจะคลุมหัวเวลาไป ต่างจังหวัดก็เอาผ้าขม้าไปห่อของกลับมายังได้เลยกลุ้มใจหนักๆผ้าขม้าผูกคอตายยังได้
อันนี้ไม่ดี <laughs> อันนี้ไม่ดี
เพราะนั้นถึงการใช้ผ้าไทยเนี่ยเราคงช่วยกันรณรงค์ใช้ตามฐานะกันแล้วกัน
คือ ค่ะ
นะครับถ้าเกิดสมมติว่าน้องจะต้องเป็นพิธีกรก็ใช้ผ้าไหมสวยๆได้แต่ถ้าอย่างเราใช้ธรรมดาเนี่ยก็ใช้ผ้าฝ้าย
ค่ะ
ราคาถูกด้วย
ค่ะ
ผ้าฝ้ายเนี่ยอย่างของผมถ้าตัดอย่างนี้นะเข้าเป็นแบบเสื้อนอกเนี่ยตัวหนึ่งก็500-600 บาท
โอ้โห
อย่างตัวนี้ก็ 1,200 นี่เป็นผ้าไหม
เสื้อมียี่ห้อที่ขายกันอยู่ในห้างสรรพสินค้าแพงกว่านี้เยอะ
โอ้ย ถ้าแพงเนี่ยเราบางทีเราไปติดแบรนด์มันไงฮะไปติดแบรนด์แต่ว่าถ้าเราไม่ใส่ใจแบรนด์ไปซื้อตามตลาดนัดไปซื้อตามต่างซึ่งขณะนี้สินค้าโอท็อปเยอะแยะทั่วประเทศหมด
เยอะ ค่ะ อย่างตอนนี้
ซื้ออย่างนั้นนะถูกดี
ตลาดข้างทำเนียบก็จะมีเสื้อผ้าแบบนี้ขายของผดุงกรุงเกษม
มีหมดแล้วตรงไอ้คลองพดุงกรุงเกษมมีหมดฮะ หรือไปตามห้างเก่าๆอย่างห้างอิมพีเรียลในแถวนี้นะฮะ
ดิโอสยาม
ค่ะเนี่ยอย่างดิโอนี่อย่างผมนี่ซื้อดิโอสยาม
ค่ะอยากให้อาจารย์ฝากไว้นิดนึงได้ไหมคะสำหรับ หลายๆคนที่อยากจะหันมาใส่ผ้าไทยคือทุกวันนี้ถ้าเราเห็นไม่ว่าจะเป็นสื่อสังคมออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียหลายคนนุ่งซิ่นแล้วทุกวันนี้เขาจะมีรูปแบบการนุ่งที่สวยไม่ใช่แบบเป็นการ
โอ้มีการนุ่งได้เยอะฮะหลายรูปแบบเลยนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราอยากจะใช้สไตล์แบบเก่าๆนี่ก็อย่างของน้องเนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นถุงสำเร็จนุ่งป้ายคำว่าป้ายคือปิดมาข้างหนึ่ง
ค่ะ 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 ค่ะ
นะอย่างนี้เป็นผ้าถุงสำเร็จเสื้อนี่เป็นเสื้อแขนกระบอก
ค่ะ
คอกลมนะครับอันนี้ก็เป็นแบบที่เขาเรียกเสื้อแยกแบบ อันนี้ก็ส่วนเป็นเสื้อ6ชิ้น นะครับ6 ชิ้นมันจะเข้ารูป
6 ชิ้น
นะครับแต่สำหรับคนที่รูปร่างโปร่งๆอย่างของน้องเนี่ยพอใส่แล้วจะดูดี
ค่ะ
นะครับถ้าทุ้มๆนะก็
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ดูจะดูไม่เหมาะ
คือจริงๆแล้วแบบผ้าไทยที่ออกมาเนี่ยก็จะมีเหมาะกับลักษณะกับลักษณะกับบุคลิกของแต่ละคนไป
รูปร่างด้วยครับ แม้กระทั่งการใช้ลาย นะฮะอย่างมุดอย่างน้องเนี่ยผอมก็ควรจะใช้ลายขวางอย่างนี้
ค่ะ
ถ้าคนทุ้มๆหน่อยก็ควรจะใช้ลาย
อย่างแบบอาจารย์ก็จะมีลายลงอย่างนี้นิดนึง
ลงตรง ครับครับ ครับ
นอกจากจะได้เป็นการอนุรักษ์ของไทยของดีของไทยเอาไว้แล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณมากๆอาจารย์สุจริตบัวพิมพ์ที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะและวันนี้ดิฉันกับอาจารย์สุจริตบัวพิมพ์ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ